แล้วก็ไม่ได้บอกว่าอะไรบ้างแต่นี่เป็นอุ้ย นี่พรีเมียมคือเนื้ออย่างนี้เลยเนี่ย เป็นเนื้ออย่างนี้เลยอ่ะ ไม่ต้องปรุงเหมือนเดิมนี่เครื่องมาเต็ม เครื่องมาเต็ม มีตับมีลูกชิ้นมีหมู สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว อาหารเย็นครับแต่ว่าครูตั๊กบอกอยากทานก๋วยเตี๋ยว พี่โดโดก็บอกอยากกินก๋วยเตี๋ยว เรามาร้านนี้ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือคุณนิ เห็นว่าจอดรถสะดวกสบายดีและร้านกว้างขวาง ขายตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะ บางทีมานี่แถวนี้ไม่มีที่จอดรถเลยนะฮะ ถ้ามาตอน สายๆหรือมาตอนกลางวันผมอยู่ถนนเส้นพุทธมณฑลสาย 4ฮะ ที่ตรงไปเนี่ยไปพุทธมณฑล ร้านเขาอยู่ตรงนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณนิ 20 บาทอร่อย ไม่ต้องปรุง นี่ มาดูบรรยากาศในร้านเขากัน ครูตั๊กไปหาที่นั่งแล้ว อ๋อเป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะมาเย็นแล้วจะหมดอยู่แล้ว <laughs> ปิดกี่โมงคะเนี่ย
ปิดทุ่มหนึ่ง
ปิดทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวไปสั่งที่โต๊ะเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับบรรยากาศร้านเขา เขามี ป้าย ใหญ่อยู่ตรงโน้น เมนูเขามีอะไรบ้าง มาดูดิ ก๋วยเตี๋ยวเขา มาดูตรงนี้ดีกว่า มีทั้งหมูทั้งเนื้อไหมครับ แยกหม้อใช่ไหมฮะ อ๋อมี หม้อน้ำเดือดๆอย่างนี้เลย แยกหม้อหมูหม้อเนื้อ ดูเขาทำแป๊บหนึ่ง นี่กระทะอะไรเขาเคี่ยวอะไรไว้อะ อ๋อเจียวกากหมู เจียวกากหมู มีสารพัดเส้นเส้นมาม่าก็มี ส้มตำก็มีอะฮะ ส้มตำก็มี ร้านขายดีขายเยอะเนี่ย ต้องมีตะกร้อ ลวกทีนึงหลายๆชามแบบเนี้ย ขอดูหน่อยนะคะ อ๋ออันนี้นี่เลือด เป็นน้ำตก อ๋อเลือดหมูเลือดเนื้อน้องเขาบอกเลือดหมูเลือดเนื้อเป็นน้ำตก นี่ฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เอาแล้วอย่างนี้มันน้อยจังอะถ้วยเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นถ้วยละ20ค่ะ
อ๋อถ้วยละ20 บาท
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นถ้วยละ20
แล้วมี 20 บาทแล้วมีราคาเท่าไหร่มั่งอะ
มีราคา40 บาทก็มีค่ะพี่
ถ้าเอาสั่งชามใหญ่ไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะชามใหญ่ก็จะเป็นราคา40
ชามใหญ่เท่าไหร่
บาทค่ะ
อ่า ปักงั้นเดี๋ยวไปดู ตาม เขามีหลากหลายนะคุณส้มตำก็มี สั่งน้ำส้มมา ดูเมนูเขาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เพื่อนๆจะได้ดู มีเป็นเมนูหม้อไฟก็มีเนาะ เพื่อนๆลอง แคปหน้าจออ่านดูก็ได้นะ เจโดพูดเมื่อกี้บอกว่าจะกินเส้นมาม่า สไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือฮะพวกหมูพวกลูกชิ้นจะอยู่ข้างล่าง เส้นโปะมาข้างบน เออแต่น้ำซุปก็หอมนะคุณ เจโด ตักสั่งอะไรมา
นี่เดี๋ยว
คุณตักสั่งอะไรมาวุ้นเส้นเหรอ
เส้น
ของโดโด้ก็หมูของคุณก็หมูใช่ไหม
หมู
หมู
เนื้อก็มีแต่ว่าไม่สั่งให้โน่
ถามเขาก็บอกชิมก่อนปรุงนะ
ชิมก่อนอร่อยแล้ว
บอกอร่อยแล้ว
แต่ลูกปรุงแล้วลูกปรุงแล้ว
แล้วเขาก็มีเมนู ที่อยู่ ในไม้กระดานด้วยนะเรียกไม้กระดานเลยนะเป็น แข็งมากอ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆเผื่อเพื่อนๆจะแคปหน้าจอดู เดี๋ยวผมเขามีอันนี้เขามีแบบเป็นชามใหญ่เนาะ ของคุณชามละเท่าไหร่เนาะ
น่าจะ 50 บาท
คุณสั่ง 50 บาท จะสั่งอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อพรีเมียมนะจะสั่งอันนี้มาลองดู ก็แบบเป็นสั่งเป็นหม้อไฟหม้อไฟอะไรเขาก็มีนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อพรีเมียม
ได้ค่ะ เป็นเส้นหมี่นะคะ
เส้นหมี่เส้นหมี่ เนี่ยกินไปสองสามคำแล้วอธิบายรสชาติ ไม่ต้องปรุงเลยเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณนิเพิ่งเคยได้ยินเนาะ แต่เราเคยผ่านมาหนหนึ่งเนาะแต่ว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวปลา ใกล้ๆกัน แต่ว่าวันนี้เราเล็งไว้เราก็เลยมาคุณนิตรงนี้ บรรยากาศก็ดีฮะเรานั่งเขามีที่นั่ง เยอะดี อยู่ในสวนด้วย แล้วรู้สึกว่ามีร้านกาแฟนะไม่รู้ร้านเดียวกันหรือเปล่านะร้านกาแฟอยู่ตรงนู้นนะ เขามีเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอย่างนี้ก็มีนะ ก๋วยเตี๋ยวหมู เป็นหมูต้มยำ แล้วก็มีเป็นสั่งเป็นลวกจิ้ม
น้องสั่งให้โดโด้เป็นต้มยำนะ ให้โดโด้เป็นต้มยำ
หมูต้มยำ โดเอาเส้นอะไรก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเอาเส้นอะไร
ต้มแบบนี้ต้มยำ
บะหมี่ละ ได้
สั่งน้องต้มยำ
เดี๋ยวโดจะหมดละสั่งบะหมี่หมูต้มยำไป ครับ นี่ที่เขาบอกว่าเนื้อพรีเมียม เป็นยังไง มีลูกชิ้น1 2 3 4 5ลูกชิ้นมา5ลูก แล้วก็ไม่ได้บอกว่าอะไรบ้างแต่นี่เป็นอุ้ย นี่พรีเมียมคือเนื้ออย่างนี้เลยเนี่ย เป็นเนื้ออย่างนี้เลยอ่ะ เนื้ออย่างนี้เลยอ่ะ หมายถึงเป็นเนื้อแบบ วากิวอะไรอย่างนี้ป่ะ
ขอน้ำเปล่า
แต่ชามนี้80 บาท แล้วก็เป็นสไตล์น้ำตกน้ำขลุกขลิก
ฟังเพลงไทยปั๊บ
เพื่อนๆดูชัดๆอีกที สั่งแบบพรีเมียมอ่ะเนื้อพรีเมียมเขาเนื้อมาอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ โอ้นี่1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นเนาะเป็นเนื้อพรีเมียม4ชิ้น เนื้อพรีเมียม ชิม ไม่ปรุง ไม่ปรุงเลยจริงๆ
น้ำซุปก็อร่อย
กำลังดีเลยอ่ะแล้วก็ข้นๆนัวๆเลย ชิมเนื้อก่อนเลยฮะพรีเมียม เนื้ออะไรไม่รู้อะแต่นุ่ม แต่แบบเขาน่าจะมาเป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆ เนื้อ
มี 15 หรือเปล่าคะ
แล้วก็ราดมา
โอ้หลักหนึ่งของลุงได้แต่17
อ่า
ก็17
มีอะไรนะ
อยาก
319มีไหม
หลักหนึ่งไม่มี
อ๋อหลักหนึ่งไม่มี
ใช่เพราะว่าหวนหลักมันหลัก19 9 1 2 9 9 2 9 0 5 5 0อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอไม่รู้ โอ้ไม่รู้ว่าเขามี
เนี่ยหลักหนึ่งได้แต่17ตัวเดียวครับผม อืม
มาละอันนี้เป็นแบบหมูต้มยำให้พี่โดโด้บะหมี่ต้มยำ
ต้มยำ ค่ะ
เป็นแบบบะหมี่ต้มยำ
โอ้โห ไปเด็ก
สีฟ้า กินเนื้อพรีเมียมนี่ดูชิ้นเนี่ย แล้ว โอ้โหตาเขาแบบมีหมูตุ๋นด้วยใช่ไหม หมูตุ๋น สั่งเป็นเนื้อพรีเมียมแบบนี้ก็ ไม่เห็นว่าเขามีแบบอันนี้มันสไตล์พรีเมียมแบบเป็นเนื้อสดไง ไม่รู้ว่าเขาจะมีเป็น เนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยหรือเปล่าเนาะ น้อยร้านนะที่ผมแบบ ตักแล้วไม่ปรุงเลยอ่ะตอนนี้ มันโอเคจริงๆอ่ะ ใช้ตะเกียบกลับหัวว่ะ ไม่เป็นไรกลับมาตั้งแต่ต้นละ เนื้อพรีเมียม แล้วเขาให้กระเทียมเจียวกระเทียมกรอบๆมาเยอะด้วยนะ ตักไปทุกคำมาเจอกระเทียมกรอบๆ ราคา ของผมนี่พรีเมียมนี่80 บาท พี่ดูเกลี้ยงเลยครับ หมูต้มยำ ครูตั๊ก โอเคไหมร้านเนี้ยอร่อยเนาะ ไม่ผิดหวังไม่ต้องปรุง ของพี่โดก็ไม่ได้ปรุงให้เลยฮะ
บ้า
โดอร่อยไหม
ครับ
อร่อยครับ มาแล้วครับ ผมจะลองชิมแห้ง เพราะว่า ดูเขา
อ๋อ
เด็ดมาก คงจะไม่ต้องปรุงเหมือนเดิมนี่เครื่องมาเต็ม เครื่องมาเต็ม มีตับมีลูกชิ้นมีหมู น้ำตาลก็ใส่มาแล้วครับเพื่อนๆ เนี่ยอย่างนี้เลย หอมมะนาวเลยอ่ะ ขอคลุกดีๆ งานกินเส้น กินแห้งกินเส้นเล็กนี่มันต้องแบบ พูดถึงนะใส่ทงใส่ถั่ว เพราะดูฟอร์มแล้ว เขาน่าจะเด็ด ชามอย่างนี้50นะคุณเนาะอย่างนี้50นะ เขามีชามละ20 บาทก็มีอันนี้เรา ไม่อยากสั่งหลายรอบ
เป็นตังค์มาก
<laughs> ให้พี่โรกินเกี๊ยวกรอบ นี่ฮะ
ฉันเชื่อ
เครื่องหนาเครื่องแน่นขนาดติดกับช้อนเลยอะ
เลือกมา โอ้
เขาไม่ใส่ผักเยอะนะเขาใส่ปลายๆชามเมื่อกี้ที่เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาก็ใส่ ผักบุ้งมันก็ไม่ได้ใส่เยอะนี่ก็ใส่ เป็นถั่วงอกแต่ใส่ นิดๆหน่อยๆปลายๆ
ได้ ตาปากไป ว่ากัน
ไม่ต้องปรุงเลยจริงๆนะ น้องผู้หญิงที่ ปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อกี้นี้สุดยอดจริงอ่ะ เด็ดสุดยอดจริงๆ
รับปริญญา
กินไป โชว์ที่หมูไหม แล้วก็อันนี้มีหมูชิ้น
จากวางไง
มีตับ
นะ จากการทำไง
มันต้องแห้งๆหนืดๆให้พวกเครื่องมันเกาะเส้นก่อน ตับก็นุ่มไม่แข็ง
พุทธะ เงี้ยว
15มีไหมคะ ฮะ อืม อยากดู15
อืม อร่อยอร่อย
ไม่ขึ้น
แล้ว
ไม่ขึ้น
ผมมักพูดเสมอครับ
วอก
กินก๋วยเตี๋ยวแห้งมันต้องแห้งๆมันต้องแห้งๆอย่างนี้สุดยอดเลยครับ
ขึ้นไม่แห้ง แห้ง ครับ นะ อืม อืม อืมเออ
โอ้เขาอร่อยจริงอ่ะเนาะคุณเนาะ อร่อยจริง อร่อยทุกชามเลยแล้วก็ ไม่ปรุงจริงเลยอ่ะผมเนี่ยไม่ปรุงเลยทั้งสองชามเลยทั้งแห้งทั้ง ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ไม่ได้ปรุงเลย
ลูกค้า 356 บาท
อืม นี่ครับ
นะคะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ
356 บาท
ครูตั๊กบอกไม่แพงเลยครับอร่อยอร่อยด้วย ชาม50 บาทอันนี้น่าจะ 80
ก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยวุ้นเส้น40 บาท
มีเส้น40 บาท
แพงที่สุดคือ
ถ้วยดำเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพรีเมียม
พรีเมียม80 บาท น้องทอนผิดคน <laughs> สวัสดีครับ ไป มื้อเย็นของเราอิ่มอร่อยครับ300 กว่าบาทไม่แพงเลยก็เพื่อนๆแนะนำเลยฮะไม่ได้ อะไรโปรโมทอะไรเขานะมากินครั้งแรก แล้วก็ประทับใจเพราะอร่อยทุกชามผมไม่ได้ปรุงเลยแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติที่ถูกใจบ้านโดโด้พาเที่ยวครับ สุดยอด เจอกันคลิปต่อไปนะครับกด Subscribe และกดรูประฆังด้วยนะครับบ๊ายบาย ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณนิ